สวัสดีครับ มาเจอกันก็ผมจะให้ดูนะครับ ตัวเลขคำนวณรัฐบาลนะครับ วิ่ง 1 ตัวนะครับ สูตรนี้ท่านอาจจะเคยเห็นบ้างแล้วนะครับ แต่บางคนก็เรียกร้องนะครับ อยากเห็นอีกนะครับ ผมก็เลยต้องตัดใจนะครับ เอามาให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ ก็ย้อนหลังมาก็เข้านะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้ผมย้อนให้ดูเท่านี้นะครับ นะ มันเต็มหน้ากระดาษแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเลขวิ่ง 1 ตัวนะครับ นี่ งวดนี้นะครับ ออก 56 นะ วิ่งที่ 6 นะครับ ส่วนงวดนี้นะครับ จะมาล่างนะครับ วิ่ง 8 ออก 58 นะครับ ส่วนงวดนี้วิ่ง 7 นะครับ บน 78 ล่าง 77 นะครับ เข้าบนเข้าล่างนะ งวดนี้ได้วิ่ง 6 เข้า 96 แล้วก็ 61 นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะ งวดนี้ก็ 8 นะครับ วิ่ง 8 นะ เข้า 98 นะครับ แล้วก็เข้า 87 นะครับ อันนี้เข้าบนเข้าล่างเลยนะครับ ต่อมานะครับ วิ่ง 7 นะ มาล่าง 37 นะ อันนี้มาล่าง 37 นะครับ ส่วนนี้นะครับ วิ่ง 5 ออก 52 นะครับ นะ มาบน 52 นะ สังเกตแล้วจะมาบนมาล่างนะ ไปบนก็ได้ ไปล่างก็ได้ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็วิ่ง 5 นะครับ ก็ออกที่ 95 นะครับ แล้วก็ 52 อันนี้ก็เข้า 5 บนล่างเลยนะครับ วิธีคิดนะครับ บางคนก็อยากจะเอาไปทำนะครับ บางคนก็อยากจะเอาไปทำและทำยังไงนะครับ เอาดูนะครับ ผมจะแนะนะครับ นะ เลขที่เห็นนี้คือเลขรางวัลที่ 1 นะครับ สองงวดนะ สองงวดติดต่อกันนะครับ นะ แต่เราจะนำเลขสองงวดติดต่อกันนี่แหละนะ มาคำนวณเพื่อให้ได้เลขเด่นในงวดต่อมานะครับ เข้าใจนะ ใช้เลขสองงวดมาคำนวณนะครับ เพื่อจะให้ได้เลขเด่นออกในงวดถัดมาหรืองวดที่ 3 นั่นแหละนะ เอามาดูตัวนี้นะครับ เอาเริ่มจาก 811 852 นะครับ อันนี้จะอธิบายให้ฟังแบบชัดเจนเลยนะครับ นะ ในช่องนี้ก็จะเป็นช่องเลขนะครับ เลขตัวนี้จะเป็นเลขรางวัล 3 ตัวนะครับ นะ เลขรางวัล 3 ตัว ตัวนี้เป็นรางวัล 3 ตัว เลขหน้านะครับ นี่เลขหน้านะ เลขหน้าครั้งที่ 1นะครับ นะ งวดนี้เอาเลขหน้าครั้งที่1นะครับ แล้วก็งวดถัดมานะครับเขาก็จะออก 994 865นะครับ นะ ส่วนงวดนี้งวดที่2นี้เราไม่เอาเลขหน้า ครั้งที่1นะ เราไม่เอาเลขหน้าครั้งที่1นะครับ แต่เราจะเอาเลขหน้า ครั้งที่2นะครับเป็นเลขหน้าครั้งที่2นะครับ นะ นี่เราได้2ตัวนี้มาแล้วนะ หลังจากนั้นก็ มาดูที่ผมวงกลมไว้นะครับที่ผมวงกลมไว้นะนี่ อันนี้คือหลัก สงสัยมันจะไส้ใหญ่ไปเนาะ เดี๋ยวใช้ดินสอก็ได้นะครับนะ เราก็ใช้หลักหน่วยนะครับนะ ของงวดแรกนะ งวดที่2เราใช้หลัก หน่วยเหมือนกันนะครับนะ ต่าง นะ ต่างงวดนะครับต่างงวดนะ แต่ใช้หลักหน่วยเหมือนกันนะครับ นำหลักหน่วยนะครับมาบวกกันนะนี่ผมยกมาให้ดูแล้วนะครับนี่ยก5มานะครับนะ ยก7มานะครับ เอามาบวกรวมกันนะครับ แล้วผมก็มีเลขตัวหนึ่งนะครับที่เป็นเลขที่ว่า เป็นเลขเขาเรียกภาษา ทางคณิตศาสตร์ของการคำนวณว่าเลขคงที่นะครับ คือเลข4นะครับสังเกตเลข4นี่จะเหมือนกันหมดทุกงวดนะ4 4 4 4 4 4 4 4นะครับ จะเหมือนกันหมดทุกงวดนะ อธิบายแล้วนะครับน่าจะเข้าใจ พอสมควรนะครับ นะอยู่ในช่องนี้นะครับอยู่ในช่องนี้นะอยู่ในช่องนี้นะครับมันจะเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วดูง่ายนะครับ5บวก7ได้12นะครับ ได้12มาบวก4ได้16นะครับได้16ก็เฉพาะตัวหลังนะครับคือเลข6นะ เอาเลข6นะครับมาเป็นเลขวิ่งนะครับมาเป็นเลขวิ่งนะได้เลข6นะครับมาเป็นเลขวิ่งนะครับ นะ แล้วก็หลักก็มาดูว่ามันจะเข้าบนเข้าล่างนะครับนะ ก็ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะ แต่ก็พยายามดูกันแล้วกันว่าสถิติมันเดินยังไงนะครับ แต่ส่วนมากผมดูนะมันก็พอๆกันนะครับระหว่างบนกับล่างนะพอๆกันนะ พอๆกัน นะแล้วจะหนักบนก็ไม่ได้จะหนักล่างก็ไม่ได้นะครับ สรุปแล้วก็คือ นะเป็นเลขวิ่งบนล่างนะครับ จะยกตัวอย่างอีก อีกงวดหนึ่งก็แล้วกันนะแล้วก็มาดูงวดสุดท้ายนะ มันจะใช้เวลาเยอะงวดนี้ก็เหมือนกันนะครับ งวดถัดมานะครับนะงวดถัดมาเห็นไหม นะ994865นะครับมันก็เป็นงวดถัดมานะเราก็ยกมานี่เลยนะครับยกงวดถัดมานะ994865นี่ยกมาเลยแล้วก็เราจะไม่เอาตัวนี้นะเราจะเอาครั้งที่หนึ่งนะครับนะเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะ มันออก602นะ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยเอาตามความเป็นจริงนะที่ออกกองฉลากเขาออกนะครับนะแล้วก็มาดูหลังจากที่ออก นี่แหละหลังจากที่ออกไอ้865แล้วมาออก506 356คืองวดนี้นะครับ งวดนี้นะครับเลขหน้าครั้งที่สองนะแต่ครั้งที่หนึ่งไม่เอานะ ก็คือ012นะครับ นะก็ วงกลมมาให้ดูแล้วนะให้ชมแล้วนะครับคือ2บวก2 2บวก2นะครับ2บวก2แล้วก็เอา4ของที่มาบวก2บวก2เป็น4 4บวก4ก็เป็น8นะครับ นี่ได้เลข8นะ ก็เข้าที่58นะ โอเคนะครับพอที่จะเข้าใจนะพอที่จะเข้าใจแล้วเอามาดูเลยฮะข้ามขั้นตอนมาเลยนะครับ นะ ลองไปทำดูนะครับมันจะเหมือนกันหมดทุกงวดทุกงวดนั่นแหละนะ เอามาดูสุดท้ายนะครับเปิดเผยนะครับ งวดสุดท้ายที่จะเดินต่ออันนี้มันไม่ใช่วันที่31นะอันนี้ไม่ใช่วันที่31นะเป็นวันที่ 2นะครับเป็นวันที่2มกรานะ เป็นวันที่2มกรานะครับนะโอ้มือก็ไปโดนกล้องอีกแล้ว เป็นอย่างนี้แหละคนแก่สุรุ่ยสุร่ายสะเพร่า ที่2มค69นะ แก้แล้วนะครับ แก้เป็นวันที่2มค69นะ2มค69นะครับ งวดก่อนนั้นนะครับงวดก่อนที่จะออก895นะครับ รางวัลที่1ออก461252นะครับ เลขหน้านะครับ ครั้งที่1นะครับนะ เลขหน้าครั้งที่1ออกนี้นะครับ655นะครับออก655นะครับ ออก655นะครับ นะ แล้วก็มาดู งวดที่ออก ล่าสุด763895นะครับ763895นะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับคือเลขหน้านะครับ เลขหน้าครั้งที่2นะครับเลขหน้าครั้งที่2นะ เลขหน้าครั้งที่2นะครับนะ ก็ วงไว้แล้วนะครับ นะก็ เอาหลักหน่วยนะครับคือ5นะก็เอาหลักหน่วยตัวนี้ก็คือ6นะครับมาบวกกันนะครับ เอาบวกกันแล้วนะครับ บวกกันแล้วนะครับ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ5บวก6ครับ ได้11ใช่ไหมครับ5บวก6ได้11นะครับ ได้11นะ11มาบวก4นะครับ ได้15นะครับ ก็ได้เลข15ก็เอาตัวหลังเลยนะครับ คือเลข5นะ คือเลข5นะครับ คือเลข5นะ คือเลข5นะครับ คือเลข5นะครับ นะคือเลข5นะครับ อ่ะ นี่คือตัวเด่นนะครับ ในงวดวันที่2 มค69นะครับ นะประมาณนั้นนะครับ เอามาให้ชมนะครับนะพอที่จะเข้าใจนะครับ พอที่จะเข้าใจนะครับ โอเคนะคลิปมันยาวนะครับ10 นาทีแล้วนะ ส่วนท่านได้ตัวเด่นตัวไหนมาก็จับใส่5นะครับ นะมีโอกาสไปได้ทั้งเลขบนเลขล่างนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ต้องเน้นนะครับว่าบนอย่างเดียวล่างอย่างเดียวนะครับ เพราะถ้าเน้นอย่างนั้น ดวงของเราอาจจะดึงเราไปทางหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อกันหลุดก็คือ บนก็ได้ล่างก็ได้ โอเคนะครับ ขอให้โชคดีกับสูตรนี้นะครับ คนที่ติดตามนะ ดูตรงๆนะครับดูตรงๆนะ เข้าใจแล้วมั้งนะเข้าใจแล้วล่ะ โอเคนะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ